โอเคนะครับ ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเธอนะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Sonic Speed Simulator นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัว Sonic Stealth Suit นะครับ ซึ่งเป็นตัวอัปเดตมาใหม่เนาะก็ตัว Sonic Stealth Suit เนี่ย มันจะอยู่ในด่านที่ หก นะฮะ หรือหรือเรียกว่า World หก ก็ได้นะ ก็นี่เลยนะครับ มันจะอยู่ในนี้เลย ซึ่งวิธีการที่เราจะเข้าไปรับเนี่ยท่านผู้ชมต้องมีตัวท่านผู้ชมต้องเข้าเส้นชัยเนี่ยยี่สิบห้ารอบนะ พอท่านผู้ชมเข้าเส้นชัยยี่สิบห้ารอบก็สามารถเข้าไปได้เลยนะ ถ้าเกิดเรายังเส้นชัยไม่ครบยี่สิบห้ารอบเนี่ย มันก็จะมีตัวหัวของ Eggman นะฮะกันเราไว้อยู่นะ เป็นเลเซอร์ Eggman เราก็ไม่สามารถเข้าไปในด่านได้เนาะ ก็ต้องเก็บให้ครบสองเอ้ย เก็บให้ครบยี่สิบห้าอ่าชัยชนะนะ หรือว่าเรียกว่าเข้าเส้นชัยยี่สิบห้ารอบมาแหละนะครับ ก็ตอนนี้ผมใช้เวลาเล่นไปนานแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ได้เลเวลยี่สิบห้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาในนี้เลยนะครับ โอเค และเราก็ต้องรอนะครับ เพราะว่า map มันโหลดช้ามาก โอเคนะครับ ก็พอเราเข้ามาในด่านนี้เสร็จแล้วเนี่ย หรือว่าในโลกหกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัว Stealth stealthsuit Sonic นะฮะที่โดนขังอยู่เนาะเขาก็จะบอกว่าให้เราเก็บไอตัวเนี่ย เดี๋ยว ผมวิ่งเร็ว เขาบอกว่าไฟล์หนึ่งร้อย data disk dice to earn stealth suit Sonic ก็คือให้เราเก็บตัวไดของมันนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ไดมาแล้วนะ ผมจะพาไปดูหน้าตาของไดก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ก็เราเจอหน้าตาไดมาแล้วเนาะก็ได้เป็นอย่างนี้เลยนะให้เข้าไปเก็บเลย คือเราต้องเก็บไปครบหนึ่งร้อยนะครับ แล้วในแต่ละครั้งเนี่ยคือมันเก็บได้เจ็ดนาที แล้วคือแบบมันมีแค่ห้าจุดไง และแต่ละจุดเนี่ยมันหายากพร้อมกับ map lag ให้เก็บตั้งหนึ่งร้อยไม่แปลกเลยที่ผมไม่ค่อยชอบเกมนะ แล้วก็ผมขี้เกียจเก็บด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าเล่นไปนานๆรู้สึกว่าโทรศัพท์ผมจะเริ่มใช้ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าแบบมัน lag ใช่ มัน lag แล้วก็แบบตั้งหนึ่งร้อยอันอะคิดดู ใครจะไปเก็บได้ เกมก็สรรหาเนาะ ก็วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้นะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละ เก็บหนึ่งร้อยอันนะครับ ก็เก็บตัวได้อะไอตัวซีดีที่ผมไม่ดูตะกี้นะหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ พอเราเก็บหนึ่งร้อยชิ้นเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ตัวอ่า Sonic Stealth Suit มานะฮะ ก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ lag มากเลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจ แล้วก็อย่าลืมซื้อกางเกงด้วยล่ะ ก็สำนี้ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย